ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมยายทานะครับ มาเที่ยวหายายทานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวยายทาจะพามาเที่ยวบ้านนะครับ ก็ก็คือว่ามาถ่ายทำคลิปที่บ้านยายทานั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะปลูกพริกกันด้วยนะครับ ก็คือที่ฟาร์มกับบ้านเนี่ยมันก็ไม่ไกลกันมากนะครับ ก็ประมาณสักกิโลกิโลสองเอ้ยประมาณสองกิโลได้มั้งครับ สองสามโลนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็บ้านที่อยู่นี่ก็เป็นอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านนะครับ สำหรับฟาร์มนะอยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับ เป็นคนละหมู่บ้านนะครับยายทาก็จะเขาจะมีสวนหลังบ้านของเขานะครับ ก็จะมีพวกกล้วย มีชะอม มีมะนงมะนาวนะครับ นะครับ แล้วก็มีมะไฟนะครับ เมื่อกี้นะต้นมะไฟนะครับ เขาปลูกไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูยายทากินข้าวนะครับ ก็มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับ ว่าให้ ให้ถ่ายยายทาบ้างนะครับ ยายทานี่ก็เป็นแม่ของแม่ผมนะครับ ก็ประมาณปีนี้ก็น่าจะแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแล้วมั้งครับผม เดี๋ยวผมนับๆดูก่อนนะครับ ประมาณเกิดสองสี่เจ็ดเก้านะครับ สองสี่เจ็ดเก้าก็ไม่รู้ว่าน่าจะประมาณนี้ครับ แปดสิบเจ็ดนะครับ นี่ยังไม่ได้ย้อมหงอกนะครับ เดี๋ยวถึงเวลา เดี๋ยวเขาจะไปย้อมหงอกดัดผมนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ทำสวนหลังบ้านไปก่อนนะครับ ถ้าแม่ผมไปสวนยายทาก็จะไปด้วยนะครับ นี่ดูกล้วยเขาครับ อันนี้เป็นกล้วยปั้มนะครับ หรือคนไทยเรียกว่ากล้วยหอมเตี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะ ดกแบบหวีเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ มันเขาเขาเรียกกล้วยอะไรไม่รู้นะครับ ผม ผมก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ยายทาเรียกกล้วยปั้มนะครับ เนี่ย มันมีหลายหวีมากนะครับ เดี๋ยวยายทาจะพาไปกินข้าวนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบ้านที่ผมอยู่นะครับ บ้านที่ผมอยู่ก็ติดกับบ้านยายทานะครับ เป็นรั้วเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นบ้านยายทานะครับ ถ้าผม ผมอยู่บ้านผมจะอยู่บ้านหลังเดียวกับแม่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านยายทาที่อยู่ใกล้ๆบ้าน บ้านผมนะครับ แล้วก็ฟาร์มเนี่ยอยู่อีกที่นึงนะครับ ผมก็ย้ายออกจาก จากที่นี่นะครับ แล้วก็ไปฟาร์ม ไปอยู่ฟาร์มนะครับ เฝ้าเด็กๆนะครับ แต่ว่าก็ไปไปมาๆอยู่เนี่ยครับ เพราะว่า เพราะว่าบ้านเราอยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่ไม่ไกลกันครับ เวลาข้าวสารหมดนะครับ ก็มาเอาที่นี่นะครับ ข้าวเปลือกหมดก็มาเอาที่นี่นะครับ คือที่นู่นไม่มียุ้งข้าวนั่นเองนะครับ นี่ครับ ล้างมือเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปกินข้าวนะครับ ช่วงนี้ยายทาก็จะ ตามวัยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ หูไม่ค่อยดีแล้วครับ ต้องพูดดังๆหน่อยนะครับ แล้วก็ แล้วก็แบบหลงๆลืมๆไปบ้างนะครับ ตาม ตามอายุนะครับ ของคนเฒ่าคนแก่นะครับ บางทีกิน กินข้าวแล้วนะครับ <laughs> บอกว่ายังไม่ได้กินนะครับ หิวอีกแล้วนะครับ กินข้าวแล้วหลายรอบนะครับ ครับ นี่ก็มีแกงจากเพื่อนบ้านนะครับ เขาก็แบ่งปันนะครับ ก็คือเขามีกลุ่ม กลุ่มคนหวยของเขาอยู่นะครับ กลุ่มเล่าหวยนะครับ เล่าความฝันนะครับ <laughs> ก็บางทีถ้าได้ปลาจากแบบปลาสวายตัวใหญ่ๆ หรือว่าพวกปลาดุกปลาอะไรนะยายทาก็จะไป แบ่งให้เพื่อนบ้านไปทำนะครับ คือยายทาไม่ได้ทำนะครับ ก็คือเอาปลามาแล้วก็ไปให้เขาทำนะครับ แล้วเขาก็ เขาก็แกงมาให้เลยนะครับ มันง่ายดีนะครับ ก็ถือเป็นการแบ่งกันไปด้วยนะครับ คือถ้าที่ฟาร์มเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะงานเยอะอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ปรุงอาหารอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาปลากลับบ้านเลยนะครับ แบบถ้าตกได้นะครับ ก็จะให้เพื่อนบ้านไปทำนะครับ ยายทาก็ รอกินนะครับ ส่วนมากที่ยายทากินนี่เขาจะกินข้าวเหนียวนะครับ ไม่กินข้าวเจ้านะครับ ไม่ค่อยกินข้าวเจ้านะครับ ส่วนมากกินข้าวเหนียว เขาชอบกินข้าวเหนียวนะครับ ก็สำหรับทางฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเด็กๆให้ชมอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายกันไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีงานมันเยอะนะครับ ผมติด ติดหลายงานนะครับ ติดหลายงาน ช่วงนี้ช่วงหากระตังนะครับ ช่วงหาเงินนะครับ บางทีไปขายของบ้างนะครับ เพราะว่า เพราะว่าลำพังที่ฟาร์มเนี่ยมันไม่ มันไม่มีรายได้เลยนะครับ เราต้องหารายได้หลายๆทางนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อย ผมก็จะหาเงินมาปรับปรุงฟาร์มนะครับ ปรับปรุงฟาร์ม ปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับ ทำแปลงหญ้าบ้างนะครับ เพื่อที่เอาควายกลับมานะครับ เอาวัวควายกลับมา เดี๋ยวผม ไปอัปเดตให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็คือหลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องวัวเรื่องควายนะครับ ผม ไปฝากเขาเลี้ยงนะครับ ฝากเขาเลี้ยง ก็คือว่าเลี้ยง เลี้ยงแบ่งลูกนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมต้องทำงานนะครับ หาเงินนะครับ เดี๋ยวอะไรมันพร้อมๆดีๆนะครับ เราก็ ค่อยมาลุยอีกทีนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องหา หากระตังก่อนนะครับ ขอเวลาหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปปลูกพริกนะครับ ยายทาจะพาไปนะครับ ปลูกพริกหน้าบ้านนะครับ นี่ ทาเขาชอบกินข้าวเหนียวนะครับ ถ้าไปฟาร์มเนี่ยผมจะเป็นคนทำอาหารนะครับ เป็นคนทำอาหารให้ยายทากินนะครับ เขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ยัง ยังหาปลาได้นะครับ ซ่อนปลาได้ จับปลาได้นะครับ ปลูกต้นไม้ได้นะครับ แกก็ชอบ ชอบ ชอบปลูก ชอบ หว่าน แบบถ้ามีเมล็ดพันธุ์เนี่ย ผมได้เมล็ดพันธุ์มาเนี่ย เขาจะจับ จับผึเลยนะครับ จับผึในที่นี้คือจับหว่านในบริเวณที่มันมีอาจจะมีน้ำ อาจจะงอกได้อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะ หว่านไปเรื่อยนะครับ มันก็ขึ้นนะครับ ขึ้น ก็ได้กินนะครับ เดี๋ยวยายทาทำผมใหม่นะครับ จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ จะพามาอัปเดตทรงผมใหม่ของยายทานะครับ เร็วๆนี้นะครับ เห็นแม่บอกว่า จะพาไป พาไปทำผมนะครับ ช่วงนี้ก็ทรงผมยุ่งเหยิงนะครับ เป็นธรรมดาของคนเฒ่าคนแก่นะครับ เมื่อมีเวลาว่างเขาก็จะนอนนะครับ เขาก็นอนพักผ่อนนะครับ นอนพักผ่อนเกรงหวยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปปลูก ปลูกพริกกันครับ นี่ครับ เราก็จะพามาปลูกพริกนะครับ ก้าพริกนี่ก็ ก็เขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับ ยายทานี่จะเป็นสายปุ๋ยนะครับ ก็จะ จะไม่ค่อย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่จะไม่ค่อยได้จับสักเท่าไหร่นะครับ ยายทานี่เป็นสายปุ๋ยเม็ดนะครับ เวลาผมปลูก ปลูกผักปลูกอะไรนะครับ ยายทาก็จะ แอบเอาปุ๋ยเม็ดนะครับ ซื้อไปนะครับ แบบกิโลนึงนะครับ ซื้อไปกิโลนึงเป็นถุงนะครับ เขาก็จะแอบแอบเอาไปหว่านใส่นะครับ หว่านใส่ผักผมนะครับ ผักพวกพริกพวกผักนะครับ บางทีก็ เยอะมั่งน้อยมั่งนะครับ ตายมั่งนะครับ เค็มปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ยายทาเป็นสายปุ๋ยเม็ดนะครับ แต่ว่าบาง บางอย่างที่ยายทาปลูกเนี่ยมันก็ได้กินนะครับ เพราะว่าบางทีเขาใส่ ใส่ เขาใส่เนี่ย ใส่จนรู้น้ำหนักมือนะครับ ใส่ ใส่ไม่เยอะแล้วนะครับ มะนงมะนาวอะไรพวกนี้นะครับ ได้กินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพวกพริกพวกนี้นะครับ ให้ ให้ชมอีกทีนึงนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ ปกติแล้วการปลูกแบบนี้ก็ แบบใส่ปุ๋ยรองพื้นเนี่ย ถ้าใส่ก็ ถ้าเป็นผมไม่ใส่นะครับ เป็นผมไม่ใส่ จะใส่เพราะปุ๋ยพวก ปุ๋ยพวกนี้มันทำให้รากมันร้อนนะครับ เหมือนกับพวกทำปุ๋ยคงปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้ครับ เวลา รองพื้นนี่ต้องผสมดินด้วยนะครับ ต้องจกๆผสมด้วย ถ้าใส่รอง รองพื้นไปเลยแล้วเอาต้นไม้เอาผักลงเนี่ย ผมคิดว่ารากมันน่าจะร้อนนะครับ ในความคิดผมนะครับ ที่ผมปลูกนะครับ วันนี้พามาปลูกก้าพริกน้อยนะครับ ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวถ้า ถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยวถ้า จะทาไปฟาร์มเดี๋ยวจะ อัปเดตนะครับ ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ก็ เวลาว่างของคนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็ปลูกผักนะครับ แล้วก็ พวก นอนนะครับ ฟัง ฟังนิยายนะครับ เมื่อก่อนนะครับยายทานะครับ เขาจะมีวิทยุนะครับ วิทยุธานินนะครับ หลังๆมาก็ ไม่ได้ฟังวิทยุแล้วนะครับ มีโทรศัพท์นะครับ ฟัง ธรรมะจาก YouTube นะครับ เห็นยายทาอย่างนี้เขามีโทรศัพท์แบบรูดได้นะครับ แบบโทรศัพท์ เขาเรียกแบบสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ มีลงมีไลน์พร้อมนะครับ มีไลน์นะครับ สามารถโทรไลน์หาได้นะครับ รับสายเป็นนะครับ พอลูกหลานเขาโทรหาประจำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปลูกอีกสามต้นครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบ แบบเราพามา พา มา เที่ยวชมหายายทานะครับ มาเยี่ยมยายทานะครับ อาจจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ให้ยายทาพูดสื่อสารสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลัง จดจ้องอยู่กับการปลูกพริกเนี่ยครับ เหมือนอัดรายการนะครับ เกร็งๆนะครับ <laughs> ทำตามสคริปต์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าให้ให้ยายทาพูดนะครับ คือถ้าเวลาพูดเนี่ยเราสื่อสารกับเขาเนี่ยเราพูดเสียงดังเนี่ย บางคนก็อาจจะ มองว่าเรา ตะโกนใส่แม่นะครับ <laughs> ตะโกนใส่ยายนะครับ ก็นี่เป็นแบบ ถ่ายๆให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครอยากอยากชมคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ บางทีก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ชมนะครับ เพราะว่าที่ฟาร์มมันก็ มีไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยนะครับ
เนี่ยต้นใหญ่ๆนี่ ถ้าโขดยาวๆเลยปลูก
ครับ พริกนะครับ ปลูกพริกครับ
แต่ปลูกปลูกได้
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตาม ช่องวิมานดินฟาร์มอยู่นะครับ ก็ ก็ ช่วยไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้นะครับ เพราะว่าผมลงคลิปทาง TikTok วิมานดินฟาร์มไว้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นแบบคลิปยาวๆ คลิปสั้นๆนะครับ ก็ไปกดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาอัปเดต นะครับ การทำงานของยายทานะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม